น้องลิซ่าทำไก่ทอดหาดใหญ่ขาดตลาดไปแล้ว ใครซื้อกินไม่ทันนะ ก็ต้องทำกินเอง เริ่มจากตำเครื่องกันก่อนเลยนะ โขลกยี่หร่า ลูกผักชี และพริกไทยขาวเม็ดให้ละเอียดพักเอาไว้ แล้วกระเทียมกับหอมแดงอ่ะก็ตำเอาให้แหลก หมักไก่กัน ใส่เครื่องที่โขลกเอาไว้กับน้ำตาลทรายแดง เกลือป่น ซีอิ๊วขาว ใช้มือนวดนวดนวดให้เข้ากันดี แล้วก็ใส่แป้งข้าวเจ้ากับน้ำ เคล้าให้เข้ากันเลยหมักทิ้งไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดาอย่างน้อย สาม ชั่วโมงเพื่อความเข้าเนื้อ และไก่ทอดหาดใหญ่จะขาดหอมเจียวไปได้ยังไง ซอยหอมแดงใส่ลงในน้ำมันบนไฟกลางค่อนอ่อน ใช้ตะหลิวคนเบาๆจนหอมแดงของเราเปลี่ยนเป็นสีเหลือง ปิดไฟ ตักขึ้นรอไก่ทอดของเราได้เลย น้ำมันทอดเนี่ยอย่าพึ่งทิ้งนะ เราจะทอดไก่กันต่อเลย ทอดจนไก่สุกเหลืองสวยแบบนี้ เสร็จแล้วไก่ทอดหาดใหญ่กรอบๆยิ่งมีข้าวเหนียวเนี่ยยิ่งถูกต้อง